มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม เราจะชวนทุกท่านไปชมบ้านของนางเอกหน้าเด็ก ฝีมือการแสดงยอดเยี่ยม ได้รับรางวัลการันตีมาแล้วมากมาย และที่สำคัญเธอก็มีข่าวดีกำลังจะเป็นเจ้าสาวในเร็ววันนี้ อย่างคุณจั๊กจั่นอคัมย์สิริสุวรรณสุขนั่นเองค่ะ สำหรับคุณจั๊กจั่นนั้นเป็นนางเอกที่มีผลงานโด่งดังมาแล้วมากมาย มีผลงานชิ้นแรกคือโฆษณามือถือและที่เด่นๆเลยก็คือการเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับโฆษณาแชมพูสระผมยี่ห้อดัง ส่วนผลงานภาพยนตร์ เช่นภาพยนตร์เรื่อง วงคำเหลา ตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ภาค 3 ตอนยุทธนาวี และตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ภาค 5 ตอนยุทธหัตถี เป็นต้น ส่วนผลงานละคร เช่นละครเรื่อง สัญญาแค้นแสนรัก พ่อหนูเป็นซุปเปอร์สตาร์ ขุนเดชคือหัตถาครองพิภพ สุสานคนเป็น พริ้งคนเริงเมือง เป็นต้น สำหรับบ้านหลังนี้ คุณจั๊กจั่นเผยว่า เธอใช้เป็นโฮมออฟฟิศ ตกแต่งด้วยสีเทาสวยงาม เคยตั้งใจจะเปิดเป็นคาเฟ่แมว จึงมีกันสาดหน้าแมว ติดไว้เหนือประตูทางเข้าบ้าน แต่พอได้ทำจริงๆแล้วก็มีหลายๆเรื่องที่ไม่ลงตัว และที่สำคัญเธออาจทำใจไม่ได้ หากเห็นแมวโดนแกล้ง จึงได้ตัดสินใจให้เป็นโฮมออฟฟิศ สตาร์ทอัพเล็กๆ รับทำเกี่ยวกับการตลาด เยื้องไปทางหลังบ้าน มีต้นกล้วยกอใหญ่ ที่คนแถวๆนั้นว่ากันว่า มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำอยู่ที่นั่น จึงทำให้ยังไม่มีการตั้งศาลพระภูมิที่บ้านหลังนี้ ลานข้างบ้านใช้สำหรับจอดรถและทำกิจกรรม คุณจั๊กจั่นยังได้ลงทุนซื้อรถบ้านที่เธอเรียกว่ามอเตอร์โฮม ราคากว่า 2.5 ล้านบาท เวลาไปถ่ายทำละครต่างๆ ก็จะได้สะดวกสบาย ภายในมีสิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบครัน มีทั้งเคาน์เตอร์ครัว ที่นอน โต๊ะทานข้าว และชุดสังฆทานที่เตรียมเอาไว้ทำบุญด้วย ภายในตกแต่งแบบเรียบง่าย เน้นโทนสีเทา ครีมและขาว ดูสะอาดสะอ้าน เป็นระเบียบเรียบร้อย มุมนี้เอาไว้เป็นที่นั่งแต่งหน้าทำผม ต่อมาเป็นชั้น2 มีมุมทำงานจัดไว้เป็นระเบียบเช่นเดียวกัน นอกจากนี้ยังมีเหล่าตุ๊กตาของเล่นสุดน่ารักอีกด้วย ในครั้งต่อไป เราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ